<coughs> ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับท่านผู้ชม วันนี้มาอีกรอบหนึ่งนะ ส่วนนี้เป็นส่วน โครงการที่หนึ่งนะครับหรือว่าโครงการใหม่นะตรงนี้จะเป็น แนวที่แบกกับพื้นแล้วอยู่ ใต้หลังคานะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้ สินค้าส่วนมากก็จะเป็นรองเท้านะรองเท้าเยอะมากเลยรองเท้าแบรนด์เนมเนี่ย คู่ละสองสามร้อยนะไม่ใช่คู่ถูกๆนะสามสี่ร้อยก็มีนะครับหรือแพงกว่านั้นก็มีนะครับแต่ ส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังนะครับแล้วก็สินค้าก็จะเป็น หลากหลายประมาณนี้นะครับ ผมมาเดินหลายรอบเลยนะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อนะครับเพราะว่าจะอัปเดตให้ดูว่าที่นี่นอกจากส่วนที่เป็นเสื้อผ้านะครับผมไม่ได้เดินเข้าไปนะครับวันนี้ ก็จะมีส่วนที่เป็นสินค้าจิปาถะ สินค้าหลากหลายไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับเป็นรองเท้าเป็น นาฬิกานะครับ ของใช้ต่างๆ ผมว่าที่ค่าที่น่าจะไม่แพงนะดูจากลักษณะการขายของของแม่ค้าพ่อค้าแถวนี้นะครับ เหมือนเขาขายกันแบบชิวๆอ่ะ สินค้าก็ไม่ได้ อลังการงานสร้างอะไรมากมายนะ สินค้าก็ปกตินี่แหละครับเนี่ยดู ดูบรรยากาศนะครับ คึกคักนะครับ การซื้อขายจับจ่ายนะครับสินค้ามือสองของเก่า ของของเอ่อ มือสองของเปิดท้ายต่างๆนะครับ หมวก เสื้อนะถ้าท่านใดอยากได้เสื้อประเภทเสื้อราคาถูกนะครับก็ต้องเข้าไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตลาดฝั่งฝั่งโน้นนะครับฝั่งด้าน ด้านในนะผมไม่เดินไปนะวันนี้ ผมให้ดู สินค้าทั่วๆไปแล้วกันนะครับ มันจะเป็นเหมือนตลาดที่อยู่ในห้าง ที่ผมเคยไปทำ ตลาดนัดติดแอร์นะครับห้าง งามวงวานนะนะครับ ชั้นแปดนะครับประมาณนั้นเลยแต่ตรงนี้จะร้อนหน่อย เพราะไม่มีไม่มีแอร์นะครับมีเป็นพัดลม แต่ก็ถือว่าโล่งนะ อย่างบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝั่งโน้นด้วยเขาต่อเติมออกมานะผมมาเดินบ่อยแล้วตลาดเนี้ย รองเท้าเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวเดินเข้าซอยนี้นิดนึงนะไหนๆเข้ามาแล้วนะ มาเดินหลายรอบนะครับเพื่อให้ เอฟ ซี ใหม่ๆดูนะ เอฟ ซี เก่าๆที่เคยชมก็ต้องขออภัยด้วยนะวันนี้ก็มาเดินอีกรอบหนึ่ง ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์เจ็ดสิบสองนะครับ ตลาดนี้รู้สึกว่าเขาจะเปิดทุกวันนะ แต่ว่า ก็แนะนำให้มาวันอาทิตย์แหละ เนี่ยอย่างพวกเนี้ย กล้องถ่ายรูปก็มี นาฬิกา นาฬิกาสวยๆนะครับ นาฬิกาแบรนด์ดังนะ ผมเห็นรองเท้าอยู่ฝั่งโน้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเดินไปดูรองเท้านะ รองเท้ารู้สึกว่าจะเป็นรองเท้า มือสองแต่รองเท้าแบบเกรดดีอ่ะสองสองเก้าเก้า สองร้อยห้าสิบ เนี่ย ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับรองเท้าพวกนี้ ผมเห็นนักเรียนนักศึกษามาซื้อกันเยอะเลย อาทิตย์ที่แล้วผมมาถ่ายคลิปนะครับแต่ว่า รู้สึกว่ามันจะ เสียงไม่ค่อยโอเคผมเลยต้องมาถ่ายใหม่นะ นี่ สองร้อยกว่าบาทนะสองร้อยห้าสิบ ร้อยกว่าบาทก็มีนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูฝั่งโน้นแล้วกันนะครับฝั่งที่เป็น โครงการใหม่นะ ตอนนี้อาจจะเดินไวๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เดินดูสินค้าเท่าไหร่นะครับ เป็นการแนะนำสถานที่แล้วกันนะครับบางคนบอกว่าตาลาย ผมเดินไวผมวูบไปวูบมาก็ขออภัยด้วย บางทีการถือกล้องมันก็เมื่อยนะครับ ผมต้องถือกล้องข้างหนึ่งแล้วก็พูดไปด้วยนะท่านผู้ชมขออภัยด้วย เนี่ยรองเท้าเงี้ย สามร้อยห้าสิบ เป็นรองเท้าหนังนะ นู่นฝั่งโน้นนะครับสามร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูวันนั้นผมมาดูผมมาเดินแล้วมัน รู้สึกว่าเสียงจะไม่ค่อยโอเคอะเนี่ย เนี่ยพวกนี้ก็ประมาณพันกว่าบาทนะ พันกว่าเก้าร้อยห้าสิบ ไม่ได้ถูกนะ เก้าร้อยกว่านะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าขายแค่ราคาร้อยสองร้อยนะ ตรงนั้นเขาเขาเรียกอะไรเราไปดูนิดนึง นี่พวกนี้สามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วผมให้ดูเกรด สามร้อยห้าสิบนะครับ วันนั้นมาถ่ายแล้วเสียงหายนะขออภัยด้วย เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย สี่ร้อยกว่าก็มีห้าร้อยกว่าก็มี ประมาณหกร้อยกว่าบาทก็มีนะครับ หลายราคานะ แต่ตรงนี้เขาลุมอะไรกัน อันนี้ผมว่าเขาซื้อไปเอาอะไรนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์เจ็ดสิบสองนะครับ วันอาทิตย์ผมมาวันอาทิตย์นะครับ ก็แนะนำให้ทุกท่านมาเดินนะครับ อยู่เขตทางบึงกลุ่มบางกะปินะ ของเก่าของใช้ในบ้านนะครับ เหงื่อเข้าตานะท่านผู้ชมเว้ยร้อนมากเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็มาเดินตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ ส่วนที่เป็น อ่าส่วนขยายที่เป็นเอ่อ สินค้าญี่ปุ่นนะส่วนมากนะครับ ติดลิขสิทธิ์นะ เดี๋ยวเดินออกไกลๆก่อน โอเคนะครับ สวัสดีครับผม
ช่างตาลรีมิก ยู ที เอส Sound ช่างตาลรีมิก ช่างตาลรีมิก ยู ที เอส Sound ช่างตาลรีมิก ช่างตาลรีมิก
รับตาไว้ผู้สาว
ยู ที เอส Sound ช่างตาลรีมิก
หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนผ่านคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า ศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยตินแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย